เฮ็ดจั่งใดก่อน
จ้า
จ้าสวยๆ
จ้า
เอิ้นพ่อก่อน
มา
หือ เอิ้นพ่อก่อน
ป้า
เอิ้นแม่ก่อน
แม่
เอิ้นยายก่อน
แม่
เอิ้นตาตาก่อน
ตาตา
เอิ้นปู่ก่อน
หู
นี่หัวอยู่ไสหัว
หู
หัว หัว
จ้า
ไหล่ ตูด ไสแข้วอยู่ไสแข้ว
นี่
ไสจมูกอยู่ไสจมูก
จู
ไสแก้มอยู่ไส
ปี
ไสคออยู่ไส คอ ไสผมอยู่ไสผม
ปู
ผม แขนอยู่ไสแขน
ตี
มืออยู่ไส
ปี ปี
ไสขี้โผอยู่ไส ขี้โผ ไสตาอยู่ไสตา ไสตาอยู่ไส ซี้เบิ่ง
ตา
ตา หูอยู่ไสหู หู หูแม่นหัว หู เอิ้นพี่ก่อน
อี
พี่ เอิ้นน้องก่อน
แม่
น้อง เอิ้นพ่อก่อน
ป้า
เอิ้นแม่ติล่ะ
ป้า
เอิ้นยายติล่ะ
ลา
ยาย หล้า หล้าอยู่ไส หล้า ไสไอรินอยู่ไส ไอรินอยู่ไส โผตัวนั้น โผ ยิ้มหวานก่อนบัดนี้ ยิ้มหวานก่อน ค่อยเอาขนม ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน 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 ยิงแข้ว จ้าสวยๆ แม่ค่อยให้ เดี๋ยวๆ จ้าสวยๆ นี่ เอาบ่ขนมนี่ เดี๋ยวๆ นี่ จ้าก่อน จ้าสวยๆ จ้าสวยๆ ก่อน จ้า จ้า เก่งจังเลย ตัวแค่เนี้ย เฮ็ดจั่งใดเก่งจังเลย ตัวแค่เนี้ย ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสองข้าง ใส่ปลา ปลาใหญ่ส่ำใด ให้แม่เบิ่ง ปลามันใหญ่ส่ำใด ใส่ปลาใหญ่ส่ำใด ใส่ไปเบิ่งปลาปลาปลาใหญ่ส่ำใด เฮ็ดเบิ่ง ปลาใหญ่ส่ำใด เร็ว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 ปลามันใหญ่ส่ำใดวะ แม่บ่ฮู้เลย เร็วเร็วเฮ็ดเบิ่ง หล่าหล่าฮักแม่บ่ ฮักแม่บ่บอกแม่ก่อน ฮัก บอกเบิ่งบอกว่าฮักก่อน เร็วเร็ว ฮักแม่บ่ บอกก่อนฮักฮักฮักแม่บ่ ฮักแม่บ่ หืม ฮัก บอกที่ละฮัก ใส่ปลาใหญ่ส่ำใด ให้แม่กินน้ำ ใส่ปาก